สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ ไมโลหมา ที่รักธรรมชาติ เวลาไปไหนมาไหนจะวิ่งตามโดยเฉพาะ ถ้ามาที่สวนเขาจะชอบมาก แล้วก็หลักๆเขาจะชอบกินขนม เป็น น้องหมาที่ชอบกินขนมแล้วก็มีความน่ารักเอ็นดู เลยทีเดียว แล้วก็ชอบนอนในพื้นดินเย็น แล้วก็ การได้กินขนมถือว่าเป็น ชีวิตจิตใจของเขาเนาะเป็นไง เป็นไงอร่อยบ่ อร่อยไหม อร่อยไหมไมโล เฮ้ยไมโลไม่อาบน้ำเนี่ย ไมโลไม่อาบน้ำเป็นไงอร่อยไหมกินอีกไหม กินอีกไหม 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 หืมกินอีกไหม รอรอรอ รอแป๊บนึงเดี๋ยวให้กินอีก เอาไหมกินกินกินอีกไหมกินอีกไหม แบมือก่อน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 เอามือมานู่นขานู้นข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้นเอามาข้างนู้นมาเอาข้างนู้นเอาขามาก่อนเอาขามาก่อนเร็วเอาขามาก่อนข้างนู้นข้างนู้นมา นู้นข้างนู้นมาข้างมาแบมือเอาขายกขายกขายกขาก่อนอ่ะยกขายกขาก่อนเร็วยกขายกขาก่อนยกขามายกขามายกขามาก่อนยกขามา ยกขามาก่อนยกขามาก่อนเร็วเร็วเห็นกินไหม กินไหม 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 ฮะไมโลรู้สึกหิวขนมยังไม่อิ่มเอาอีกไหมเอาอีกไหม อีกเปล่า อีกไหม อีกปะ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขนมให้ไมโลกันนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยกมือขึ้น บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วเร็วบ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว